สวัสดีครับ Aoo Run ครับ มาอีกแล้วครับ ฟังรันPodcast ตอนที่สามครับผม เป็นตอนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเติมน้ำระหว่างวิ่งครับผม อ่า คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะระหว่างวิ่งครับ ถ้าจะพูดถึงเรื่องการเติมน้ำเนี่ย เราต้องพูดถึงตั้งแต่ก่อนวิ่งและหลังวิ่งด้วยครับ ก่อนวิ่งสำคัญมากมากมาก เผลอๆจะมากกว่าระหว่างวิ่งด้วยซ้ำครับ ถ้าก่อนวิ่งเราเติมดี เผลอๆระหว่างวิ่งถ้าเราวิ่งระยะไม่เยอะมาก เราไม่ต้องเติมยังได้เลยครับ เอาล่ะนะ ก็ก่อนอื่นเลยเรื่องแรกประเด็นแรกที่ต้อง ต้อง clarify กันก่อน เวลาเราพูดเรื่องการวิ่งจะรองเท้าหรือจะการวิ่งระยะไหนหรืออะไรก็แล้วแต่เรามักจะข้ามไปเลยตรงที่ goal หรือจุดมุ่งหมายของมัน แต่เรามักจะไม่ถามกันก่อน ก่อนว่าปัจจัยร่างกายของคนน่ะต่างกันยังไง เช่นสมมุติมีคนถามหารองเท้านี้นี้นี้ผมอย่างเงี้ย แล้วผมตอบไปโดยที่ผมไม่ถามกลับว่าเพื่อนน้ำหนักเท่าไหร่ เพื่อนวิ่งยังไง เพื่อนลักษณะเท้าเป็นยังไง แบบนี้คำตอบมันผิดครับ มันมีแนวโน้มที่จะผิด นึกออกป่ะ เพราะว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้เอา เอา เอาแฟกต์มาพิจารณา จริงๆเราควรพิจารณาจากแฟกต์ จากข้อเท็จจริง ข้อมูลจริงของเจ้าตัวคนนั้นก่อน เรื่องเติมน้ำก็เหมือนกันครับ ก็คือเพื่อนใช้ชีวิตมายังไง กินเบียร์เยอะเปล่า <laughs> นี่ กินเบียร์เยอะ กินน้ำน้อยเปล่า กินข้าว กินผักเปล่า กินเนื้อเยอะกว่ากินผักหรืออะไรอย่างนี้เปล่า มันเกี่ยวกันหมดครับ น้ำหนักตัวเพื่อนเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนพฤติกรรมการใช้ชีวิตเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกันหมดครับ นะครับ ก็ถ้าอย่างนั้นก่อนจะเข้าเรื่องอ่ะ ก็จะขอจูน ขอจูนความที่ว่าโมเดลของมนุษย์คนหนึ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงในคลิปเนี้ย ให้เป็นกลางๆไว้ก่อนนะครับ กลางๆก็คือว่าคนที่ไม่ได้ใช้ชีวิตเสเพลมาก <laughs> คือเสเพลไม่ผิดนะครับ กินเบียร์ไม่ผิด กินเหล้าไม่ผิด แต่ว่าพอเราจะมาวิ่งแล้วเราต้องปรับจูนอะไรบางอย่างก่อนอะไรเงี้ย ให้มัน ให้มันกลางๆ ให้มันค่ามันกลางๆ ไม่ใช่เมื่อคืนกูเติมแบบเบียร์แม่งสิบลัง <laughs> เช้านี้กูจะมาวิ่งกูถือว่ากูเติมน้ำแล้ว มันก็ไม่ใช่นะครับ อ่ะ กลางๆก็คือกินอิ่มนอนหลับ ขี้ได้ฉี่ปกติ ไม่ได้เป็นคนที่ติดนิสัยไม่กินน้ำ หรือว่าฉี่น้อยอะไรเงี้ย นั่งทำงานหน้าคอมไม่ยอมลุกไปฉี่อะไรเงี้ย ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือผมกำลังจะบอกว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตก่อนวิ่งก็สำคัญมากครับ เอาล่ะนะครับ เอ่อ จะเริ่มอย่างนี้นะครับ เอ่อ ผมเคย dehydrate ครั้งหนึ่ง hydrate แปลว่า แปลว่าสด แปลว่า hydrate H I I H I H Y D R เออ แปลว่าอะไรไม่รู้ แปลว่ามีน้ำแล้วกัน D ก็คือเติมไปข้างหน้าก็แปลว่า negative ก็คือขาดน้ำอ่ะ พูดง่ายๆ ที่เขาเรียก dehydrate dehydrate คือขาดน้ำ stay hydrate ก็คือรักษาความชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นของร่างกายเอาไว้อย่างเงี้ยนะครับ ผมเคยเป็น dehydrate ครั้งหนึ่ง ตอนนั้นเนี่ยวิ่งฟูลปกติอยู่ครับ วิ่งได้อยากวิ่งเมื่อไหร่ก็วิ่งได้ แล้ววันนั้นนัดวิ่งกับเพื่อนในหมู่บ้าน สี่โมงเย็นอย่างเงี้ยครับ ออกมาปุ๊บ ปรากฏว่าไปไม่ถึงสิบโลน็อกครับ เครื่องพังน็อกเลยครับ ขาก้าวไม่ออก ล้านะครับ ล้าทั้งตัว วิ่งเบาๆเหนื่อย เหนื่อยเหี้ยๆหอบ นั่งพัก ผมงงมากเลย เพราะว่าช่วงนั้นนี่ผมวิ่งฟูลได้ ได้เป็น เป็นเรื่องปกติครับ มานั่งนึกทบทวนดูว่าวันนั้นทั้งวันผมกินน้ำน้อยไป ผมนั่งทำงานนั่งหน้าคอมแล้วผมไม่หยิบน้ำกินเลย มันเพลิน มันอะไรอย่างเงี้ยครับ ลืมไปอะไรเงี้ยครับ กินน้ำน้อยไปทำให้ ทำ ผมคิดว่าเป็นสาเหตุให้เย็นนั้นวิ่งไม่ออกครับ นึกออกป่ะ พอเราจะมาเติมในระหว่างวิ่งมันไม่พอแล้วครับ มันไม่พอ ข้างในมันเหือดแห้งอ่ะ พูดง่ายๆอย่างนั้นนะครับ เอ่อ อีกหนึ่งเคสนะครับ ผมเคยตื่นตีสี่นั่งทำงานนะครับ ในระหว่างนั่งทำงานตอนเช้าเขียนหนังสือ หกโมง เจ็ดโมง แปดโมงก่อนออกไปวิ่ง ผมกินกาแฟดำ แต่ก่อนกินเยอะกินเรื่อยๆ สองแก้ว สามแก้วเลยครับ แล้วไม่กินน้ำเปล่าเลย แล้วก็ออกไปวิ่ง พอออกไปวิ่ง มันกาแฟดำมันไม่ใช่น้ำอย่างเดียว มัน มันมีสารกระตุ้นนะนะครับ มันทำให้หัวใจพุ่ง ถ้าน้อยๆโอเค แต่ผมดันกินแทนน้ำไปสามแก้วอย่างเงี้ย แล้วออกไปวิ่ง บางคนก็อาจจะโอเค แต่ แต่ แต่ตอนนั้นผมไม่โอเคครับ หัวใจพุ่งเหนื่อยมากนะครับ ก็จะเห็นว่าร่างกายเรามัน เรามันซื่อสัตย์กับ กับสิ่งที่เราใส่เข้าไปมากนะครับเพื่อน ก็ ก็วิ่งไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนรถยนต์นะครับ ขาดน้ำก็เติมก็ไปต่อไม่ได้ ขาดน้ำมันเครื่อง เครื่องก็ฝืดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กว่าจะรู้ตัวก็ก็สายไปละ หยุดนั่งเติมน้ำกินน้ำเป็นขวดเลยก็ก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่อะไรเงี้ย มันมันมันวิ่งต่อได้แต่มันไม่ดีเหมือนการที่เรา stay hydrate มาตั้งแต่ต้นอะไรเงี้ยนะครับ เอาล่ะ ทีนี้ พูดถึงสถานการณ์ปกติในการเติมนะครับ ผมจะบอกว่า มันมันมีหลักของมันอยู่นะครับ ว่ากี่โลควรเติมทีเพื่อนดูง่ายๆจากงานวิ่งอะครับเขาห้าโลหนึ่งโต๊ะถูกป่ะ งานวิ่งฟูลถนนทั่วไปส่วนใหญ่ก็ห้าโล ห้าโล ผมไม่ได้ลงงานนานแล้วมันห้าโลหรือสองโลวะจำได้ว่าห้าโลนะ เอออะไรอย่างเงี้ยห้าโลแล้วเขาก็จะสลับเกลือแร่โต๊ะหนึ่งสลับเป็นอีกโต๊ะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเขาก็คงคิดมาจากหลักทางวิทยาศาสตร์ทางอะไรอยู่แล้วทีนี้ แต่คนเรามันไม่เหมือนกันครับ ถึงบอกว่าเพื่อนกลับไปดูปัจจัย ร่างกายเพื่อนความอ้วนความผอม การดื่มมาการไม่ดื่มมาอะไรเงี้ยนะก่อนนะครับ แต่หลักๆแล้วดูงานวิ่งเขาครับสองโลสามโลสี่โลห้าโล กับดูตัวเองครับ อันดับแรกเลยคืออย่าปล่อยให้หิวน้ำครับ อย่าปล่อยให้ปากเหนียว อย่าปล่อยให้ร่างกายเริ่มล้าแบบนั้นแปลว่าสายไป too late แล้วครับ ควรเติมก่อนขาด เติมก่อนรู้สึกหิว เติมก่อนรู้สึกล้า อันนี้คือหลักการข้อแรกนะครับ เอ่อ ผมให้ข้อปฏิบัติอย่างนี้ครับ ผมเคย มันมันขึ้นอยู่กับสภาพการวิ่งนะครับ สภาพที่หนึ่ง เช่นวิ่งในสวน วิ่งรอบหมู่บ้าน สภาพปัจจัยทุกอย่างควบคุมได้ ตั้งน้ำไว้ได้ เป็น station อย่างนี้ อ่ะ อย่างนี้ง่ายครับ รอบหนึ่งจะรอบละสองโล สามโล สี่โล เรากะได้ว่า รอบนี้ฉันจะหยุดเติม ฉันจะข้ามรอบเว้นรอบไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือฉันจะเติมทุกรอบก็ได้ เติมเยอะไม่ไม่เสียหายกว่าเติมน้อยนะครับ นะครับ อย่างผมเคยรอบหมู่บ้านผมสองกิโลครับ ผมก็วางน้ำไว้ที่หน้าหมู่บ้านตัวเอง ก็วิ่งทุกรอบผมก็หยิบอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนเริ่มหัดวิ่งแรกๆก็หยิบทุกรอบ นั่งจิบทุกรอบนะครับ พอวิ่งวิ่งผมเคยถึงเคยขนาดอย่างอันนั้นคือวิ่งแรกๆนะครับ หยิบหยิบทุกรอบ แล้วพอฟิตฟิตเรื่อยๆก็รอบเว้นรอบก็สี่โลใช่ไหม รอบเว้นสองรอบหกโล ไปจนถึงสิบโลครั้งหนึ่ง ไปจนถึงตอนฟิตสุดๆยี่สิบเอ็ดโลครั้งหนึ่ง ไม่เติมเลย เรียกว่าวิ่งฮาล์ฟไม่เติมเลย แต่ เรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องว่าฉันเติมเติมห่างแล้วฉันเจ๋งกว่าฉันเติมน้อยไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวเลยมันอยู่ที่การฝึกของใครของของเขาครับอย่างเช่น elite elite เขาต้องฝึกให้เติมน้อยเพราะว่าเขาต้องทำเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่ไม่เติมเห็นป่ะคลิปโชก้งคลิปโชเก้งาน World Major ระดับโลกเขายังต้องเติมแต่เขาก็ฝึกเติมให้เร็วใช้โฉบเอาแต่ก็ยังต้องมีกำหนดทุกกี่โลทุกกี่โลนั้นเขาวิเคราะห์มาแล้วอย่างดีด้วยหลักหลักทางวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ เพื่อนไป ดูเอาเองว่า ระยะ ระยะหนึ่งของเพื่อนน่ะเมื่อไหร่เริ่มหิวน้ำสมมุติวิ่งไปห้าโลปากเริ่มเหนียวเพื่อนต้องเติมตอนสี่โลนึกออกปะวิ่งครั้งแรกเราจดจำไว้แล้วก็มาแล้วก็มาปรับใช้ พอเติมสี่โลปุ๊บอีกกิโลปากจะเหนียวจะเริ่มจะเริ่มหิวน้ำแล้วก็มาเติมก่อนนั้นนึกออกปะ แล้วหลักการของผมคือสลับน้ำเปล่ากับเกลือแร่ อ่าง่ายๆอย่างเงี้ยสลับน้ำเปล่าเกลือแร่ก็ อันนี้ผมยังไม่มีกิโลเมตรที่เป๊ะๆนะครับเพราะว่าถึงมีไปผมมันก็ไม่เหมือนกันอยู่ดีนะครับอาจจะบอกได้คร่าวๆว่าทุกห้าทุกทุกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมใช้สลับเอาอย่างนั้นนะครับ ดูร่างกายครับดูร่างกายความสดการเคลื่อนไหวความเหนื่อยหอบอีกอันนึงที่สำคัญสุดคืออะไรสภาพอากาศครับ แม่งคือก็อย่างผมอะไรอ่ะ อย่างผมวิ่งไปสองปีผมมาวิ่งแดดอย่างเงี้ยโหเปลี่ยนเป็นหนังคนละม้วนเลยครับจาก เคยเติมแบบแบบเรียกว่าเรียกว่าหนังตำราเล่มนี้ผมต้องมาใช้อีกตำราอีกเล่มหนึ่งอันนี้ต้องทั้งกินต้องทั้งราดต้องทั้งอะไรต้องทั้งก่อนก่อนก่อนจะเหนียวก่อนจะร้อนก่อนจะฮีทขึ้นและในระหว่างวิ่งต้องมีอีกอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งของคนวิ่งแดดนะครับตรงนี้ขอขอไม่พูดถึงไปก่อนขอเอาเรื่องการเติมในแบบกลางๆทั่วไปนะครับดูความสดชื่นร่างกายดูการเคลื่อนไหวดูการหล่อเลี้ยงของข้อต่อของขาขาหมดไหมถ้าถ้าอาการขาหมดมานี่เริ่มนี่ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับเจลขาดพลังงานขาดอะไรเงี้ยนะครับ เอ่อแล้วบางทีต่อให้เพื่อนเติมครบเติมถึงเพื่อนแต่อาการเหล่านี้ยังออกเพื่อนรอย้อนกลับไปดูเลยครับว่าพฤติกรรมเมื่อคืนเป็นยังไงก่อนมาวิ่งเป็นยังไงตื่นเช้าไปไหมหลับไม่สนิทขี้ไม่ออกกินอะไรผิดสำแดงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับดูดีๆมันมีเหตุของมันตลอดนะครับ เอ่อ วิ่งแดดนะครับ น้ำต้องน้ำต้องถึงยิ่งกว่ายิ่งกว่าปัจจุบันนะครับเอ่อเกลือแร่ ผม แบบสลับนะครับ บางทีก็กินคู่กันเลยอ่ะกินคู่กันก็มีครับ น้ำเปล่ากับเกลือแร่อย่างปัจจุบันอย่างเงี้ยครับผมผมไม่ได้ซื้อน้ำเปล่าเอ้ยผมไม่ได้ซื้อเกลือแร่เป็นขวดกิน ผมพกเป็นซองใช่ไหมครับ เวลาผมจะเติม ผมซื้อน้ำขวดหกบาท ผมกินครึ่งขวด เก็บอีกครึ่งขวดไว้ใส่เกลือแร่อย่างเงี้ยครับ กินในรอบเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะก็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 แล้วแต่วิธีการใครวิธีการมันนะครับ อีกอันหนึ่ง ห้ามลืมเด็ดขาดกินดื่มแล้วต้องฉี่ออกครับ เพื่อนไม่ปวดก็ต้องฉี่นะครับ เพื่อนมันเหมือนการวิ่งเราต้องเราต้องมอนิเตอร์ตัวเองไปไปไปเป็นช่วงๆเป็นแบ่งท่อนให้ดีว่าสมมุติวันนี้เพื่อนวิ่งระยะนี้วิ่ง half กี่โลเพื่อนจะทำอะไรกี่โลเพื่อนจะทำอะไรเพื่อนจะเติมตอนนี้เพื่อนรู้ถูกป่ะแต่เพื่อนจะฉี่ตอนไหนเราคนเรามักลืมครับไม่ปวดก็ต้องเข้าครับเข้าไปยืนก่อนเถอะหยดสองหยดก็ยังดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ฉี่แล้วก็ดูสีมันด้วยครับถ้าเข้มแล้วแปลว่ามันเข้มเกินเข้มปกติเข้มนิดๆยังโอเคแต่ถ้าเข้มเกินเนี่ยแปลว่ามีอะไรผิดปกติไปแล้วครับขาดเกลือแร่แน่นอนหรืออะไรเงี้ยนะครับ การการไม่ฉี่เลยอันนี้อันนี้เรื่องใหญ่นะครับทำให้แบบน็อกได้ dehydrate ได้หลังหลังหลังวิ่งนะครับ สรุปให้อีกทีนะครับปิดท้ายคลิปนี้ก็คือว่า หนึ่งถ้าสภาพแวดล้อมควบคุมได้นะครับเราจะสร้าง pattern การซ้อมการเติมน้ำของเราได้นะครับผมอยากให้เริ่มแบบนี้ไปก่อนสำหรับคนเริ่มวิ่งแรกๆนะครับวิ่งในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมได้ในสวนในหมู่บ้านอะไรครับวางน้ำไว้เราจะได้กะทุกอย่างคำนวณทุกอย่างได้ก่อนที่เราจะออกไปเล่ร่อนล่อนเล่ตามท้องถนนที่มัน มัน unpredictable จะเจอเซเว่นไม่เจอเซเว่นเมื่อไหร่ไม่รู้ต้องพกน้ำเปล่าไม่รู้นะครับ พอเรามี pattern ที่ลงตัวแล้วเราก็ลองดูว่าเรายืนระยะแบบนั้นไปได้เรื่อยๆแค่ไหนนะครับเช่นผมโอเคกับการเติมน้ำครั้งแรกที่สิบห้าโลสลับเกลือแร่ที่ทุก สองถึงสี่ โลอะไรอย่างเงี้ยครับจากนั้นก็ดูดูทำอย่างนั้นไปก่อนจนร่างกายมันจำครับนี่ข้อนี้ก็สำคัญทำให้ร่างกายมันจำถ้าถ้ามันมีอะไรผิดปกติยังไม่ work แปลว่ามันไม่ work ครับถ้ามันไม่รอดแปลว่ามันไม่ work ให้ให้ให้ลดทอนระยะลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้ พอไปเจอหน้างานเช่นร้อยโลถนนโหดๆอะไรเงี้ยนะครับไอ้ร้อยโลที่เป็นงานเขายังมีน้ำให้ทุกห้าโลทุกแต่ถ้าร้อยโลวิ่งเองเนี่ยเพื่อนเพื่อนอยู่ที่ชะตากรรมชีวิตและการเตรียมตัวอย่างเดียวนะครับ ก็ก็เอาแพทเทิร์นที่เพื่อนฝึกมาไปปรับใช้นะครับ แต่ถ้าเกิดหน้างานมันชิลวิ่งกับเพื่อนตอนเย็นไปฟันรันเข้าสังคมอันนี้ก็สบายเลยครับแทบไม่ต้องกินก็ได้อะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะเห็นเราโอ้โหมึงไม่เติมเลยเหรออะไรเงี้ยมันสบายเลยครับเพราะว่าเราฝึกมาแล้วนะครับ ทีนี้ หลังวิ่งอ่าหลังวิ่งก็เหมือนกันครับหลังวิ่งเอาเท่าที่ผมทราบภายในครึ่งชั่วโมงแรกเพื่อนอัดเวเข้าไปเลยนะครับเพื่อนเวเวนมในเซเว่นก่อนก็ได้ถ้าไม่ได้พกมาหรือถ้าไม่ได้แบบเตรียมมาเป็นผงมาอะไรก็เวเซเว่นไปก่อนนม สองสาม ยี่ห้อขวด สามสี่สิบ บาทอัดเข้าไปก่อนนะครับอย่างน้อยมันช่วยช่วยคลี่คลายฟื้นฟูกล้ามเนื้อที่บาดเจ็บแล้วก็กลับมาเติมน้ำกินไปเรื่อยๆครับกินมันก็ไปเถอะครับน้ำนะครับกินเยอะๆไม่ไม่เสียหายครับนอกจากมึงแดกแบบ <laughs> แดกจนตายกันก็ไม่ไหวนะครับเอาล่ะหลังวิ่งก็สำคัญครับเพื่อนก็พยายามเรียกเรียกความชุ่มชื้นความไฮเดรตของร่างกายกลับมาให้ได้อีกเหมือนเหมือนก่อนจะไปวิ่งนะครับแล้วก็แมตช์ต่อไปวิ่งเมื่อไหร่เพื่อนก็วนลูปมันแค่นี้ครับ ว่าพรุ่งนี้ฉันจะวิ่งเอาล่ะวันนี้ฉันต้องเตรียมแล้วหรือวันนี้ฉันจะวิ่งกี่โมงก่อนหน้าจะวิ่งฉันต้อง อย่าลืมหาน้ำใกล้ไม้ใกล้มือติดไว้เลยครับก็คือพูดง่ายๆว่าน้ำน้ำน้ำสำคัญมากติดไว้ใกล้ไม้ใกล้มือในรถในกระเป๋าในอะไรติดไว้ก่อนเถอะครับ แล้วจะวิ่งเมื่อไหร่ก็วิ่งได้ครับเอาล่ะครับจบแล้วครับฟันรันพอดแคสต์ตอนที่สามเรื่องการเติมน้ำก่อนวิ่งระหว่างวิ่งและหลังวิ่งครับ สวัสดีครับ